เจ็ด เทคนิคตอบคำถามแบบคนฉลาด หนึ่ง อย่าเพิ่งรีบตอบ เวลาถูกถามคำถาม โดยเฉพาะในสถานการณ์สำคัญ เช่น สัมภาษณ์งาน หรือเวลาที่คนฟังมีความคาดหวังสูง สิ่งแรกที่ไม่ควรทำเลย คือรีบตอบทันที เพราะการรีบตอบโดยไม่คิด อาจทำให้คำพูดดูไม่รอบคอบ หรือขาดความน่าเชื่อถือ เทคนิคที่ดีคือ ทวนคำถามกลับไป เช่น คุณหมายถึงว่า หรือคำถามนี้เกี่ยวข้องกับ สิ่งนี้นอกเหนือจากช่วยให้เรามีเวลาคิด ยังเป็นการยืนยันความเข้าใจ และปรับมุมมองให้เหมาะสมกับบริบทของคำถาม ตัวอย่าง ถ้ามีคนถามว่า คุณคิดอย่างไรกับความล้มเหลว ลองทวนกลับว่า ถ้าหมายถึงในชีวิตการทำงาน ผมคิดว่าความล้มเหลวคือบทเรียนที่ดีที่สุด หนึ่ง ขอคำชี้แจง บางครั้งคำถามคลุมเครือหรือซับซ้อนเกินไป การตอบแบบเดาสุ่มอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด จงกล้าที่จะถามกลับอย่างสุภาพเช่น เพื่อให้ผมเข้าใจถูกต้อง ขอชี้แจงเพิ่มเติมได้ไหมครับ หรือคำถามนี้ต้องการให้ผมตอบในเชิงเทคนิค หรือความคิดเห็นส่วนตัวครับ การขอคำชี้แจง แสดงถึงความใส่ใจ และเป็นความเป็นมืออาชีพ สาม ขอตอบครั้งหน้า การตอบว่าไม่รู้อาจดูจริงใจ แต่ถ้าปรับเล็กน้อยให้ดูน่าเชื่อถือขึ้น ก็จะดูเป็นมืออาชีพ และมีความรับผิดชอบมากขึ้น ลองพูดว่า เรื่องนี้ผมยังไม่มีข้อมูลครบถ้วน ผมขอเวลาศึกษาเพิ่มเติม แล้วจะมาตอบอย่างชัดเจนอีกครั้งได้ไหมครับ วิธีนี้ดีกว่าการตอบผิดๆ หรือพูดวนไปมาโดยไม่รู้จริง สี่ ตอบคำถามด้วยคำถาม บางคำถามอาจล้ำเส้น เช่น เรื่องเงินเดือน เรื่องครอบครัว หรือความเชื่อส่วนตัว ไม่จำเป็นต้องตอบตรงๆ เทคนิคนี้คือการถามกลับด้วยน้ำเสียงสงบ เช่น ทำไมคุณถึงสนใจคำถามนี้ครับ หรือคำถามนี้เกี่ยวข้องกับประเด็นไหนที่คุณอยากรู้เพิ่มเติมครับ ช่วยเบี่ยงประเด็นอย่างมีชั้นเชิง และทำให้คนถามรู้ตัวว่าอาจไม่ควรถามเช่นนั้น ห้า ดึงสติ หากอีกฝ่ายถามด้วยอารมณ์ เช่น โมโห หงุดหงิด หรือต้องการเอาชนะ ไม่ควรตอบกลับด้วยอารมณ์เช่นกัน จงใช้คำพูดที่เย็น เช่น ผมเข้าใจครับว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ แล้วค่อยๆ อธิบายข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง การรับฟังอารมณ์ก่อน แล้วจึงให้ข้อมูลจะช่วยลดแรงต้าน และทำให้การสื่อสารราบรื่นขึ้นมาก หก ใช้คำว่าคุณ ลองสังเกตตัวเองเวลาพูด เรามักพูดถึงฉัน หรือเราอยู่บ่อยครั้ง แต่ถ้าเปลี่ยนมุมให้พูดถึงคุณ จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกเป็นศูนย์กลางของบทสนทนา เช่น แทนที่จะพูดว่า ผมคิดว่านี่คือวิธีที่ดี ลองพูดว่า คุณคิดว่าวิธีนี้เหมาะกับสถานการณ์ของคุณไหมครับ คำว่าคุณช่วยสร้างการเชื่อมโยง และเพิ่มความน่าเชื่อถืออย่างมาก เจ็ด คำนึงถึงน้ำเสียงและภาษากาย แม้จะตอบถูกทุกคำ แต่ถ้าน้ำเสียงแข็ง ภาษากายไม่เหมาะสม ก็ทำให้ดูไม่น่าเชื่อถือ น้ำเสียงที่มั่นใจแต่สุภาพ การสบตาอย่างพอดี การพยักหน้าเล็กน้อยขณะฟัง จะส่งเสริมให้คำตอบของเราดูดี มีระดับ และน่าเชื่อถือขึ้นมาก ภาษากายที่ดีคือเสื้อคลุมที่ห่อหุ้มคำตอบให้ดูน่าฟังขึ้นเสมอ ดาว สรุป คนฉลาดไม่ได้หมายถึงรู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้จะตอบอย่างไรให้เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ ทั้งเจ็ดเทคนิคนี้สามารถฝึกฝนได้เพื่อให้ทุกคำตอบของเรานั้นมีคุณภาพ มีชั้นเชิง และเปี่ยมด้วยความน่าเชื่อถือ